การแทรกคลิปวิดีโอ ขั้นตอนที่ หนึ่ง จากหน้าควบคุมเลือกหัวข้อเรื่องและเพิ่มเรื่องใหม่ ขั้นตอนที่ สอง เขียนข้อความในโพสต์และคลิกปุ่ม Add Block ขั้นตอนที่ สาม ปรากฏหน้าต่างและมีแถบเลื่อนเลื่อนลงมาหาปุ่ม Browse All ขั้นตอนที่ สี่ ปรากฏแถบด้านข้าง เลื่อนแถบเลื่อนหาปุ่มวิดีโอ ขั้นตอนที่ ห้า ปรากฏหน้าต่างตรงหัวข้อโพสต์และเลือกวิดีโอ และเลือก Import Video from ยู อาร์ แอล ขั้นตอนที่ หก ก๊อปลิงก์วิดีโอจาก YouTube และกดใช้งาน ขั้นตอนที่ เจ็ด ปรากฏวิดีโอบนโพสต์เพื่อใช้นำเสนอในหน้าเว็บไซต์ และกดเผยแพร่ ขั้นตอนที่ แปด กดดูเรื่องนี้ และทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการแทรกคลิปวิดีโอในโพสต์